ไอ้นี่เหรอวะ
ข้อใดคือโทษ ของเสพติดทำให้ร่างกาย อ้วนขึ้น ทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้ร่างกาย
นี่ไง
ทรุดโทรม
แก้บ่มาเจ้า หาผู้แก้อยู่
รถจะหยุดเมื่อ
ไม่อยากคือไห้
หิวหิว
สัญญาณไฟเป็นสีอะไร
หิวครับเด็กหิวเด็กหิว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ก็มาแล้วแม่เร็วเร็ว แม่มางัดนมให้กินหน่อยแล้ว
ข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการเกิด อัน อะไรนี่พ่อ อะไรนี่พ่อ
มาเดี๋ยวละนั่งอยู่ละ
ได้เหรอเปล่า
ยัง
มาเบิ่งบ่ละนั่นซีนร้อนๆเลย